สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าชาววังกลับมาเจอกันวันนี้ เรื่องเล่าชาววังได้มีโอกาสไปพบบทความดีๆ ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับกรุงรัตนโกสินทร์ เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ที่เราชาวไทยรู้จักกันดีแล้วก็เรียกขานกันมาอย่าง ยาวนานนะครับ โดยเป็นบทความที่เผยแพร่ ลงใน Facebook Fanpage ธรรมทาน โดยคุณแชมป์วงเวไนยยอดภักดีนะครับ ประวัติพระแก้วมรกตที่อยากให้คนไทยได้รู้ ถ้าย้อนกลับไป เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เป็นวันที่ผมกำลังเดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย ผมได้มีโอกาสเจอ นักโบราณคดีท่านหนึ่ง และผม ได้บอกท่านว่า ผมเป็นคนไทย ท่านได้บอกผมว่ารู้จักพระแก้วมรกตไหม ผมบอกว่ารู้จักครับ คำถามต่อมา ผมตอบไม่ได้เลย ทั้งๆที่ผมเป็นคนไทย นั่นก็คือ รู้ไหม พระแก้วมรกต มาจากที่ไหน และวันที่ 21 เมษายน คือวันอะไร ผมนิ่งไปสักพัก แล้วบอกท่านว่า ผมอยากทราบเรื่องราวเหล่านี้ครับ ท่านเริ่มอธิบายให้ผมฟังว่า 21 เมษายน คือวันสถาปนากรุงเทพมหานคร ในวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 คือวันแรกของการเริ่มกรุงเทพมหานคร และรู้ไหมว่า กรุงเทพมหานคร ชื่อจริงคืออะไร เป็นคำถามที่อาจารย์ปิดท้าย อันนี้ผมรู้ว่าเป็นเพลงของอัศนีวสันต์ แต่จำได้ไม่หมด ก็ดำน้ำไป อาจารย์ชมกลับมาว่า ถูกต้องแล้ว รู้ความหมายของชื่อนี้ไหม ผมได้แต่งงเหมือนไก่ตาแตก พร้อมคิดในใจว่า มันมีคำแปลด้วยหรือ สีหน้าผมคงสื่อออกมาว่า มันมีคำแปลด้วยหรือ อาจารย์จึงแปลให้ฟังว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งแปลว่า ราชธานีที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนปฏิมากร ซึ่งแกะสลักขึ้นจากหยกอันงดงามที่สุด และวิจิตรบรรจงที่สุด นั่นก็คือพระแก้วมรกตนั่นเอง คำถามต่อมาคือ แล้วผม รู้ประวัติพระแก้วมรกตไหม ผมก็ถามอาจารย์ไปว่า พระแก้วมรกตมาจากไหนหรือครับ ลาวคือคำตอบของผม อาจารย์แค่ยิ้มแล้วถามกลับมาว่า เพราะเคยไปวัดพระแก้ว ที่ประเทศลาว แล้วเห็นว่าสร้างมานานกว่า วัดพระแก้วที่กรุงเทพใช่ไหม ผมตอบกลับมาว่าใช่ครับ อาจารย์จึงได้แยกแยะ และขยายความเพิ่มเติมว่า ตามบันทึก พงศาวดารที่บันทึกของไทย เชียงใหม่ กล่าวตรงกันไว้ว่า พระแก้วมรกตนั้น ถูกค้นพบครั้งแรกที่เชียงราย ในปีพุทธศักราช 1977 หรือเมื่อ 585 ปีที่แล้ว พระแก้วมรกตซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่ เมื่อเจดีย์องค์นั้นถูกฟ้าผ่าจนยอดหักลง ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง พบพระพุทธรูปปิดทองซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปูนที่ถูกฟ้าผ่า พระในวัดนั้น คิดว่าเป็นเพียงแค่พระพุทธรูปที่สร้างจากหินทั่วไปธรรมดาธรรมดา จึงได้นำพระแก้วมรกตไปประดิษฐาน ไว้ภายในวิหาร เรียงรายคู่กับพระพุทธรูปองค์อื่นๆ 2-3 เดือนต่อมา ปูนที่ฉาบบริเวณปลายพระนาสิก หรือบริเวณจมูก ของพระแก้วมรกต หลุดออกมา เจ้าอาวาสจึงสังเกตเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วภายในเป็นพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักจากหยกสีเขียวงดงาม ดังนั้น เจ้าอาวาสจึงกระเทาะปูนทั้งหมด ที่ฉาบทับอยู่ และได้ปรากฏต่อทุกสายตาว่า แท้ที่จริง พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหยกเขียวเพียงชิ้นเดียวทั้งองค์ ผมจึงเกิดความสงสัยต่อด้วยความอยากรู้ว่า แสดงว่าพระแก้วมรกตมีมานานแล้ว และทำไม จึงเอาไปใส่ไว้ในเจดีย์ อาจารย์ได้ตอบคำถามผมว่า ท่านถูกสร้างมา โดยใคร และเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่การถูกซ่อนไว้ในปูนและพระเจดีย์อีกที่หนึ่ง น่าจะเพราะว่า ในพระพุทธศาสนา กล่าวไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะมีอยู่เพียง 5,000 ปี ดังนั้น หลังจากหมดยุคนี้ไป การค้นพบพระแก้วมรกตในอนาคต จะทำให้ศาสนารุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพระพุทธรูปทำมาจากหยก ทำไมเรียกมรกตล่ะครับ ผมถามคำถาม ที่ไม่เกี่ยวกับประวัติ แต่อาจารย์ ได้ยินแล้ว ก็ยังตอบด้วยรอยยิ้ม ว่า เพราะสีหยกที่เขียวเหมือนมรกตยังไงล่ะ แล้วท่าน มาอยู่ที่กรุงเทพได้ยังไงครับ คือคำถามต่อมา อาจารย์ได้ยินแล้ว เหมือนจะเริ่มเครียดกับคำถามของผม และตอบว่า เอารวบรัดเลยไหม จะได้ตอบให้เลย ผมรีบเบรกอาจารย์แล้วบอกว่าผมมีเวลาและคำถามเยอะครับ อาจารย์ช่วยกรุณาเล่าให้ผมฟังทีเถิดครับ เรื่องราวของพระแก้วมรกต ที่ถูกคนเผยแพร่ออกอย่างกว้างขวาง ทำให้คนมากมายอยากเข้าไปกราบไหว้สักครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคล จนเจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่กลัวว่า ประเทศพม่า จะมาเอาไปเพราะเมืองเชียงรายอยู่ติดกับประเทศพม่าเกินไป เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อมายังเมืองเชียงใหม่ แต่ระหว่างทาง ช้างที่อัญเชิญพระแก้วมรกตมานั้น เกิดตระหนกตกใจ วิ่งไปยังเมืองลำปาง ไม่ยอมมายังเมืองเชียงใหม่ เจ้าผู้ครองเมือง จึงส่งช้างตัวใหม่ไปอัญเชิญพระแก้วมรกต แต่ผล กลับเป็นเช่นเดิม คือช้างที่อัญเชิญ จะเดินไปทางลำปางอย่างเดียว เจ้าเมืองเชียงใหม่ ผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ จึงทรงคิดว่า พระแก้วมรกต คงมีความประสงค์ที่จะอยู่เมืองลำปาง และเมืองลำปาง ก็ไม่ห่างจากเชียงใหม่มาก จึงให้พระแก้วมรกต ประดิษฐานที่เมืองลำปาง โดยสร้างวัดพระแก้วขึ้นโดยชาวลำปาง และชาวลำปางต่างร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดพระแก้วขึ้น ผมฟังด้วยความตื่นเต้น เพราะมันคือความรู้ที่ผมไม่รู้มาก่อนเลย ทั้งๆที่ พระแก้วมรกต คือพระพุทธรูปประจำรัตนโกสินทร์ อาจารย์เล่าให้ผมฟังต่อว่า พระแก้วมรกต ประดิษฐานอยู่ลำปางเป็นเวลากว่า 32 ปี เจ้าเมืองเชียงใหม่พระองค์ใหม่ เมื่อขึ้นครองเมืองแล้ว จึงมีความประสงค์ที่จะอัญเชิญพระแก้วมรกตให้มาอยู่ที่เชียงใหม่ แทนลำปาง ครั้งนี้สำเร็จไหมครับ ผมถามอาจารย์ขึ้น อาจารย์พยักหน้าแล้วบอกว่า พระแก้วมรกต ย้ายมาประดิษฐานที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ แต่นานๆที ถึงจะเอาออกมาให้ประชาชนได้กราบสักการะ และพระแก้วมรกตอยู่ที่เชียงใหม่นี้นานถึง 84 ปี ผมถามดักขึ้นทันทีว่า แล้วย้ายมาอยู่กรุงเทพหรือครับ อาจารย์ได้แต่หัวเราะ และบอกว่าตอนนั้นกรุงเทพยังไม่มีเลย ผมได้แต่เขิน แล้วคิดในใจว่า ช่วงนั้นน่าจะช่วงอยุธยาอยู่เลยมั้ง และถามอาจารย์ว่า แล้วพระแก้วมรกตไปที่ไหนต่อครับ หลวงพระบาง หลวงพระบางคือคำตอบของอาจารย์ และอาจารย์ยังบอกว่า ตั้งใจฟังดีๆนะ ว่ามาได้ยังไง เดี๋ยวจะงง ผมได้แต่พยักหน้า แล้วตั้งใจ ฟังสิ่งที่อาจารย์กำลังจะอธิบาย เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ มีธิดาอยู่องค์หนึ่ง ชื่อยอดคำ ได้ส่งธิดาของพระองค์ไปสมรสกับเจ้าเมืองหลวงพระบาง ซึ่งต่อมาเจ้าเมืองหลวงพระบาง และเจ้ายอดคำ ก็มีบุตรชายด้วยกัน ชื่อพระชัยเชษฐ์ ดังนั้นหากนับญาติเจ้าเมืองเชียงใหม่ ก็คือพระเจ้าตาของพระชัยเชษฐ์ แต่ต่อมาเจ้าเมืองเชียงใหม่ เสด็จสวรรคต และไม่มีทายาทสืบทอด จึงได้ไปขอให้พระชัยเชษฐ์ซึ่งตอนนั้น มีพระชนได้15 พรรษา มาเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ ต่อจากพระเจ้าตา อาจารย์ถามผมว่า งงไหม ผมตอบว่า ไม่งงครับ อาจารย์เล่าต่อว่า ตามพงศาวดารเชียงใหม่บันทึกไว้ว่า เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐ์ครองเมืองเชียงใหม่ไม่นาน พระบิดาของพระองค์ที่ครองเมืองหลวงพระบางก็เสด็จสวรรคต ท่านจึงเดินทางกลับไปที่หลวงพระบาง พร้อมได้นำพระแก้วมรกตกลับไปด้วย เพราะอยากให้พระประยุรญาติของพระองค์มีโอกาสได้สักการะบูชาพระแก้วมรกต แต่การไปครั้งนี้เป็นการไปที่ท่านไม่ได้กลับมาเชียงใหม่อีกเลย ผมถามต่อไปว่า อาจารย์ครับ แต่วัดพระแก้วที่ลาวไม่ได้อยู่ที่หลวงพระบางนะครับ ที่ผมเคยไปอยู่ที่เวียงจันทร์ไม่ใช่หรอครับ แสดงว่าท่านต้องเดินทางต่อใช่ไหมครับ อาจารย์ยิ้มกลับมาแล้วบอกว่า ถูกต้อง พระแก้วมรกตประดิษฐานณหลวงพระบางเป็นเวลา 12 ปี ช่วงนั้นพระเจ้าบุเรงนองแข็งแกร่งมาก รบที่ไหนชนะที่นั่น พระเจ้าชัยเชษฐ์จึงคิดว่าเมืองหลวงพระบางนั้นอยู่ใกล้กับพม่าเกินไป จึงตัดสินใจย้ายจากหลวงพระบางมายังเมืองเวียงจันทร์ และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาประดิษฐานที่เวียงจันทร์ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายสิบปี จากหลายสิบปีเป็น 215 ปี ที่พระแก้วมรกตประดิษฐานที่เวียงจันทร์ คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2103 ถึงพุทธศักราช 2321 ผมพูดขึ้นว่า นานมาก อาจารย์จึงบอกต่อว่า 215 ปีที่เวียงจันทร์ 12 ปีที่หลวงพระบาง รวมกันคือ 227 ปี ถ้านับช่วงอายุคนก็ประมาณ 3 ช่วงอายุคน นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่า พระแก้วมรกตมาจากประเทศลาว ผมจึงถึงบางอ้อ แล้วท่านมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครได้อย่างไรครับ อาจารย์ย้อนกลับมายังประเทศไทยในช่วงอยุธยา ประมาณพุทธศักราช 2310 พม่าบุกกรุงศรีอยุธยา มีทหารหนุ่มชื่อตากสิน บุกฝ่ากองกำลังพม่าออกมาพร้อมทหารคู่ใจของพระองค์ นามว่าพระยามหากษัตริย์ศึก ผมคิดว่าชื่อนี้เหมือนชื่อถนนในกรุงเทพเลย น่าจะมีอะไรแน่ๆใช่ไหมครับอาจารย์ ถูกต้อง พระยามหากษัตริย์ศึกนี้ รบเก่งมากและอายุยังน้อย มีช่วงหนึ่ง หลังจากพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมประเทศได้แล้ว แต่ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาพังหมดแล้ว ท่านจึงย้ายมาสร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ ชื่อ กรุงธนบุรี โดยมีพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นผู้นำทหาร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2321 พระยามหากษัตริย์ศึกได้ไปรบที่เวียงจันทร์ จึงได้นำพระแก้วมรกตกลับมายังประเทศไทย แต่ในคราวนั้นมิได้อัญเชิญมาเฉพาะพระแก้วมรกตเท่านั้น หากแต่ยังอัญเชิญพระบางมาด้วย แต่ในภายหลังบ้านเมืองเดือดร้อน ประชาชนต่างพากันเข้าใจว่า เพราะพระแก้วกับพระบางไม่ถูกกัน พระบางจึงได้ถูกอัญเชิญกลับไปยังเวียงจันทร์เหมือนเดิม พระเจ้าตากสินได้พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในกรุงธนบุรี จวบจนกระทั่งพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคต ต่อมาเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จขึ้นครองราชย์ ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และรัชกาลที่หนึ่งทรงเปลี่ยนชื่อของราชธานีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้วมรกต ซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า พระพุทธรัตนปฏิมากร โดยเปลี่ยนชื่อราชธานีเป็น กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งเป็นราชธานีที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนปฏิมากร ซึ่งแกะสลักขึ้นจากหยกอันงดงามที่สุด และวิจิตรบรรจงที่สุด อาจารย์เสริมตบท้ายด้วยว่า น่าเสียดายที่คนไทยทุกคนรู้จักพระแก้วมรกต แต่ส่วนน้อยเหลือเกิน ที่รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรแน่ ผมตอบอาจารย์กลับไปว่า ตอนนี้ผมกลายเป็นส่วนน้อยแล้วล่ะครับ อาจารย์ถามผมว่าอยากฟังต่อไหม ผมบอกยังมีอีกหรือครับ อาจารย์ยิ้ม แล้วถามผมว่า เคยไปวัดพระแก้วหรือยังล่ะ ผมตอบว่าเคยไปแล้วครับ คำถามต่อมาคือ เห็นพระพุทธรูป ยืนอยู่ซ้ายและขวาของพระแก้วมรกตไหม ผมตอบว่าเห็นครับ ใช่พระพุทธรูปของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะหรือไม่ครับ อาจารย์ตอบกลับทันทีว่า ผิดครับ แล้วอาจารย์ก็เล่าต่อว่า พระมหากษัตริย์ไทยเราเมื่อสมัยก่อนนั้น ไม่มีชื่อ ทุกพระองค์ต่างเรียกพระองค์ว่า พระมหากษัตริย์ หรือพระเจ้าอยู่หัว เมื่อรัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคต และรัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์และเสด็จสวรรคต รัชกาลที่สามก็ขึ้นครองราชย์แต่ผู้คนสมัยนั้นไม่รู้จักชื่อของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองจึงเรียกยุคของแต่ละพระองค์ว่า ราชวงศ์ตอนต้น และราชวงศ์ตอนกลาง ในสมัยรัชกาลที่สามพระองค์ไม่ประสงค์ให้คนเรียกยุคของพระองค์ว่า ราชวงศ์ตอนปลาย พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งชื่อให้พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ โดยสร้างพระพุทธรูปสองรูปขึ้นตั้งอยู่ซ้ายและขวาของพระแก้วมรกต และพระพุทธรูปทั้งสองนั้นมีความพิเศษคือ ที่นิ้วจะมีแหวนเพชรนิลจินดาอยู่ทุกนิ้ว แล้วรัชกาลที่สามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งชื่อองค์ขวาว่า สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และองค์ซ้ายชื่อว่าสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าทิพาลัย ภายหลังรัชกาลที่สี่เปลี่ยนเป็นสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อาจารย์ยังเสริมให้ผมว่า ถ้าลองสังเกต จะเห็นว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์จะมีเพียงสองพระองค์ที่มีคำขึ้นต้นด้วยคำว่า พระพุทธ ผมได้แต่อ้าปากค้าง แล้วตอบอาจารย์กลับไปว่า ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับความรู้ที่ควรรู้อย่างนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าจากแฟนเพจ Facebook และ Instagram ธรรมทาน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟัง พบกันใหม่คราวหน้า เรื่องเล่าชาววัง สวัสดีครับ